รีวิว Golden Eagle ตัวนี้เป็นระบบอัดแก๊ส blowback เราจะมาไล่ของแต่งก่อนนะ แล้วจะมาพูดถึงระบบการใช้งานแล้วก็ประสิทธิภาพเป็นยังไง ทนไหม ของแต่งตัวนี้ขึ้นจาก M4A1 ของ Golden Eagle นะ ขึ้นเป็น mk18 พันท้าย CTR สีทราย ดอทเป็น Holo EOTech ตัวนี้เป็น Gen 3 มีสามารถใช้กับกล้อง Night Vision ได้ มีโหมดยิงสำหรับกลางคืน แล้วก็ตัวแผ่นกันลื่นไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร มีสองข้าง คลิปมือ สีทรายทำสีนะมันเก่าๆหน่อย ให้ผ่านดูแบบว่าผ่านศึก ไฟฉายเป็นโทรไฟ300 อันเล็ก กล่อง dummy เลเซอร์ เป็น dummy ไม่สามารถเปิดไฟฉายได้ เปิดอะไรไม่ได้เลย แต่งหล่ออย่างเดียวสีทำมาให้มันดูเก่าๆหน่อย ส่วนนี้เป็น taser ค่อนข้างสว่างเลยตัวนี้ถอดได้ อันนี้คือท่อรีดยาวเสมอเลย ผมใช้ท่อรีดก็คือเป็นของ VFC น่าจะเป็น gen แรก ๆ เลย ท่อในประมาณ 10 นิ้วได้จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ของเดิมผมมันประมาณ 14 นิ้วหรือเปล่า 13-14 นิ้ว ตัวนี้ประมาณ 10 นิ้วเป็นของ VFC เหมือนกัน ฮอปในเป็น Golden Eagle อยู่ยังเป็นของเดิม
ดูภายใน แกะแป๊บ หมดค่อนข้างแข็งนะ
เดี๋ยวมาดูท่อนล่างก่อน ท่อนล่าง ระบบค่อนข้างสมจริงเลยนะ นี่นกสับ ภายในนกเป็นเหล็ก พวกเสียข้างในเนี่ยเป็นเหล็กแล้ว นี่ที่สำคัญคือตัวแขวนโบ๊ะเวลาใส่แม็กไฟเนี่ยมันขึ้น ตัวนี้เป็นเหล็กแล้ว ทนๆเลย ระบบภายในเป็นเหล็กแล้ว ก็คือค่อนข้างดีเลย ทนเลย แต่ปัญหามันมีอะสิ เดี๋ยวมาพูดถึงปัญหาตอนจบแล้วกัน เดี๋ยวให้ดู buffer เป็นของเดิม ถามว่าใส่แต่งตัวที่มีน้ำหนักสูงๆได้ไหม ใช้ได้ แต่มันจะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะเปลืองแก๊สนั่นแหละ ยิ่ง buffer ยิ่งหนัก ยิ่งเปลืองแก๊ส ตัวนี้เป็น buffer เดิมน่าจะประมาณ ไม่ถึง 20 กรัมด้วย ใช้ตัวอื่นได้ไหมใช้ได้ครับ แต่เปลืองแก๊สน้ำหนักเพิ่มขึ้นไม่เกินสัก 60 กรัมอะไรประมาณนี้โอเคเลยสำหรับ Golden Eagle นะ ท่อนบน ระบบคล้ายๆปืนจริงเลยนะ ข้างในเป็นคราบจาระบีแล้วก็น้ำมันนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันลูกเลื่อน นี่คือลูกเลื่อนเดิม วัสดุ มันดูไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ตัว nozzle พลาสติกค่อนข้าง ไม่ค่อยแข็งนะเปราะๆดูเหมือนแตกง่ายมากเลย ตัวนี้น่าจะเป็น zinc alloy นะ ไม่ใช่เหล็กนะ เป็นตะกั่วผสม zinc alloy เลยคล้ายๆคล้ายๆนี่ผมเดานะความคิดเห็นส่วนตัว ไอตัวนี้เป็นของ VFC V3 อ่ะ น่าจะ Gen 3 หรือเปล่า ตัวนี้เป็นของ M4 หรือ HK เป็นของ M4 ตัวนี้ ซึ่งของเดิมมันจะตูดยาวแต่ผมตัดออก เทียบกัน มาดูเนื้องานก่อน ของ VFC ตัวนี้จะเป็นดำด้าน ตัวนี้ Golden Eagle จะเป็นดำเงา เปรียบเทียบวัสดุ ช่องจ่ายแก๊สไม่เหมือนกัน ก้านตรงนี้ก็ไม่เหมือนกัน ต่างกันพอสมควรครับ แต่สามารถใช้งานด้วยกันได้ อันนี้คือระบบล็อก nozzle หรือลูกสูบของ Golden Eagle หลุดง่าย หลุดง่ายมากเลยทำมาไม่ดีเลยตัวนี้ อันนี้เป็นของตัวล็อกของ VFC ตรงนี้ค่อนข้างจะหลุดยากเลย ตัวนี้เป็นตัวแขวนโบเวลาลูกหมดมันจะค้างสไลด์นะ นี่เป็นของ Golden Eagle ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มันจะชอบหลุดต้องเช็ค เวลายิงก็ต้องหมั่นเช็คด้วยว่ามันคลายไหมให้ใส่น้ำยากันคลายเข้าไป ตัวนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าใช่เหล็กไหมแต่น่าจะเหล็กไม่เหล็กก็สแตนเลสนะครับ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้นี่ดูเปรียบเทียบกันไม่เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเฉยๆตัวแขวนสไลด์ ตัวนี้จะเป็นของ VFC จะเป็นฝังหมุดยึดไปเลย ตัวนี้เป็นน็อตให้ตัวได้ด้วยเคลื่อนด้วย ของ VFC ยังไม่เคลื่อนเลยนะ ตัวนี้ไม่มี N part นะ VFC ไม่มี N part Golden Eagle ก็ไม่มี N part VFC ตัวผมมีอันหนึ่งเป็นของ HK 416 เดี๋ยวไปเอามาให้ดูต่อกันจากเมื่อกี้ ผมเอามาเปรียบเทียบ โบหรือว่าลูกเลื่อน ตัวนี้เป็น Golden Eagle VFC M4 VFC HK 416 นี่ มีสแกนมีเขาเรียกว่าอะไร marking เป็นยิงเลเซอร์ HK ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับ 2 ตัวนี้ก่อน เมื่อกี้พูดไปถึงวัสดุแล้ว วัสดุของตัวนี้ของ VFC ค่อนข้างดีกว่าเลยนะ เสื้อโบ๊ะเขาเรียกว่าเสื้อโบ๊ะเนี่ยไม่เกี่ยวกับ nozzle นะเรียกว่าเสื้อโบ๊ะวัสดุค่อนข้างดีกว่า Golden Eagle เลย ตัวนี้จะเป็นดำด้าน ตัวนี้จะเป็นดำเงา ดูแข็งแรงกว่า ยิงดีกว่าด้วย อันนี้จะนวงๆหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าน้ำหนักต่างกันไหมนะ ยังไม่ได้ทดสอบชั่ง เดี๋ยวจะขึ้นภาพชั่งน้ำหนักให้ดูว่าต่างกันแค่ไหน แต่ตัวเนี้ยจะหน่วงๆหน่อย ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร มันจะหน่วง อัตราการยิงจะช้า จะรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยเสถียร แต่ตัวนี้เป็นของ VFC ได้ตัดตูดออกแล้ว จะยิงดีขึ้น ยิงเสถียรขึ้น มันจะรู้สึกกระชับขึ้นทันทีเลยถ้าใช้เป็นของตัวนี้Golden Eagle ไม่มีอะไรแต่งนะครับ เป็นมีแต่อะไหล่สามารถซ่อมให้ใช้งานได้ เป็นอะไหล่เดิมไอ้นี้ก็คือพูดง่ายๆน่าจะเป็นอะไหล่แต่งได้เลย เป็นของ VFC ใช้งานได้ครับ ยิงดีเหมือนกันความแรงไม่ต่างกันนะ เปรียบเทียบ2ตัวนี้ ต่อไปเรามาเปรียบเทียบระหว่าง VFC 2อันนี้ มันต่างกันยังไง ตัวนี้เป็นของ MC ตัวนี้เป็นของ HK 416 ตัวล็อกไม่เหมือนกันแล้ว ช่วงลูกสูบมาดูช่วงลูกสูบ เจ้า HK 416 จะสั้นกว่า เดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบ 3 รุ่นเลย สูงสุดก็คือ Golden Eagle รองลงมาเป็น M4 VFC สั้นสุดคือ HK 416 ดูทางตัวอย่างผมได้ทดสอบใช้งานไปสักพักหนึ่งจะมีรอยบิ่นตรงแขวนสไลด์ ตัวนี้ผมได้เจียนะ ตัดตูดเหมือนกันแล้วก็เจียด้านข้างเพราะว่าตัวนี้มันจะไม่เหมือนของ M4 มันจะหนากว่าหน่อยหนึ่งเลยต้องเจียออกน้ำหนักเท่าๆกันนะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือตัวที่มันเสียดสี มันจะเสียดสีกับนกตรงนี้ นี่ครับ มันจะเสียดสีตรงนี้ ผมเลยทำการ ขัดลื่น ใช้กระดาษทรายนะ เอาเบอร์หยาบก่อนแล้วค่อยเอาเบอร์ละเอียดมาขัดให้มันลื่น แล้วใช้วีนอนทาอีกทีหนึ่ง มันจะลื่นเลย ลื่นๆ มันจะดีกว่าของเดิมอะถ้าเราไม่ทำมันก็ถลอกอยู่ดีมาเสียดสีไง ในที่สุดก็ต้องทำอยู่ดีแล้วขัดไปเลยให้มันลื่นครับ มันจะได้ยิงดีขึ้น ของเดิมก็ทำได้ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ไง ไม่ค่อยได้ยิงไง ส่วนใหญ่ใช้แต่ตัวนี้ยิง ตัวนี้มี N part สังเกตที่ nozzle จะเยอะนิดนึง สามารถเอาหกเหลี่ยมมาปรับ N part ได้เลย N part ก็คือตัวปรับความแรง ให้เบาลงแล้วก็ให้แรงขึ้น ผมปรับ มันยิงได้ประมาณ 400 กว่า ก็โอเค ไม่ถึง 450 ประมาณ 430 fps วัสดุ ค่อนข้างดี พลาสติกเหนียวมาก ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่สามารถใช้ควบคู่ได้แม็กไม่สามารถใช้งานได้นะ ผมมีแม็ก VFC เอามาทดสอบใส่แล้ว ยิงไม่ได้ แต่ระบบคล้ายๆกันเลย พวกวาล์วจ่ายวาล์วอะไรเหมือนกันคล้ายๆกัน เดี๋ยวเอามาให้ดู ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เรามาพูดถึงแม็ก Golden Eagle ไอ้สองตัวนี้คือแม็ก Golden Eagle เป็นแม็กเดิม ให้ดู อันนี้ผมถอดนะ ซ่อม ซึ่งมันรั่วง่ายแล้วก็ซ่อมยากมาก O-ring ไม่เหมือนชาวบ้าน เปรียบเทียบเดี๋ยวประกอบก่อน ประกอบคร่าวๆนะ เปรียบเทียบ Gen 1 Gen 2 Gen 2จะซ่อมง่ายกว่าหน่อย Gen 1จะซ่อมยากเพราะว่า สังเกตหมุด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 ตรงนี้หมุดตรงนี้ต้องถอดหมดเลยค่อนข้างเยอะ Gen 2เหรอ หมุดมีตรงนี้ต้องเดือ แค่นั้นเองก็ดึงเปลือกออกมาได้เลย แต่ตัวนี้ต้องตอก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  เปิดออกมาจะมีล็อกอยู่2จุด1จุดล็อกตูด ล็อกบน ก็คือแม่ง รั่วได้2ทางเลยอะ ข้อดีหน่อยของแม็กตัวนี้นะข้อดีนะที่ผมว่าดีเลย ก็คือ ของแม็ก Gen 1ข้อดีเลยคือปากแม็ก เป็นโลหะแล้ว ปากแม็กเป็นโลหะ ก็คือ มันแข็งแรงไงมันไม่แตก ชิ้นเนี่ยเป็นโลหะหมดเลยแข็งแรงมันไม่แตกไม่เหมือนพลาสติก พลาสติกจะแตกง่ายกว่าไอ้ Gen 2เป็นพลาสติกแล้ว แต่ก็ยังมีข้อดีและข้อเสียของพลาสติกกับโลหะอยู่ ข้อดีของโลหะก็คือ มันเหนียวมันทน แต่เวลา มันดันลูก ก้านแทงดันลูกไปอ่ะ มันจังหวะที่เรายิง มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ตัวนี้ตัวแทงลูกเนี่ยเยินได้ เพราะมันเป็นโลหะนะ เวลายิงไปสักพักมันผิดพลาดอะไรสักอย่าง มันจะทำให้ตัวนี้เยินได้ ส่วนถ้าเป็นพลาสติกเหรอ พลาสติกกับพลาสติกไม่เป็นไรครับ มันไม่กินเนื้อ แต่ถ้าพลาสติกกับเหล็กอะกินเนื้อกันแน่นอน ส่วนแม็กตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าถอดตรงไหนบ้างนะ ลืมแล้วไม่ค่อยได้ซ่อมเท่าไหร่แม็กตัวใหม่ แต่ตัวเนี้ยซ่อมบ่อยมากแก้ปัญหาโคตรยาก อันนี้คือแม็กอะไร VFC ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะ ตัวนี้เป็นของ GHK ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหม เดี๋ยวมาเทียบก่อน เทียบก่อนองศา ต่างกันอยู่นะครับ องศา เดี๋ยวให้ดูของตัวนี้ ใส่ไป นี่ ตัวค้างโบะจะล็อกขึ้น วาล์วจ่ายอยู่ตรงนี้ พอยิงไปมันจะสับ นี่ ตอกตรงนี้ นี่เล็กๆ ตอกวาล์วจ่าย นี่ เห็นไหมที่มันขยับได้ มาดูของ VFC กัน เอ้ย ผมลืมให้ดูช่วง อันนี้คือช่วงของเวลาเราใส่แมกกาซีนขึ้นไปความสูง จากฐานมันประมาณนี้ มาดูของ VFC กัน สูงกว่านะ สูงกว่า ซึ่งถ้ามันยิงได้อะคือผมจะไปแต่งตรงนี้ออก เจียออก แต่มันยิงไม่ได้ไง ตัวนี้มีแก๊สไหม ผมเช็คกันนะ มีนะ แม็กมีแก๊ส ผมจะยิงให้ดูคร่าวๆนะ เห็นไหม ยิงได้นะ เสียงแก๊สพุ่งนะ แต่มันออกเบาไง มันออกค่อนข้างน้อยเลย ผมไม่แน่ใจว่า เราต้องเปลี่ยนแกนวาล์วหรือเปล่า เพราะสังเกตดูแกนวาล์วมันต่างกันนะ ของ VFC จะจมไปเลย ของ Golden Eagle จะลอยออกมา มันก็เลยทำให้เหมือนเวลาเราใส่เข้าไป นกสับ ตอกเข้าไปที่วาล์ว ตัววาล์วมันสั้น มันก็เลยทำให้จ่ายแก๊สออกมาค่อนข้างเบา เห็นไหม แล้วผมลองทดสอบสลับวาล์วแล้วกับ Golden Eagle ใช้ด้วยกันไม่ได้ คนละวาล์วกันเลยแล้วเกลียวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ต้องหาวิธีผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไง จะเพิ่มสปริงตรงนี้เหรอ ยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องลองก่อน เพิ่มสปริงนกสับ อาจจะทำให้สับแรงขึ้น แล้วก็สับวาล์วของ VFC ได้แรงขึ้น จะได้จ่ายแก๊สออกมาได้เยอะ ตัวนี้ก็คือยังใช้ไม่ได้ ตัวนี้ GHK ผมถอดวาล์วออกไป วาล์วอยู่นี่ มาสังเกตกัน เท่าๆกันเลย ลักษณะเท่ากันเลย ตัวนี้ GHK ไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Gen 1 กับ VFC นะ เอ้ย ตัวนี้เป็น Gen 1 Golden Eagle ตัวนี้เป็น GHK ไม่รู้ว่าเวอร์ชันไหน เปรียบเทียบกัน GHK สวยมาก ดูแม็กสิ ดูเนื้องานแม็กดิ สวยมาก อย่างกับของปืนจริงเลยเนี่ย เหมือนปืนจริงเลย เนื้องานเนี่ย สนิมขึ้นด้วยเนี่ย ต่อเลย ก็คือวาล์วปกติ ช่องคล้ายๆกันเลยนะ ยิงได้ไหม ยิงได้ครับ ตัวนี้ผมได้ถอดอันนั้นออกไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวล็อกลูกเลื่อน อันนี้อยู่ตรงนี้ ไหนของเก่า ของ Gen 1อยู่ ของ Gen 1ยังอยู่ตรงนี้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน อยู่คล้ายๆกันครับ แต่ของ Gen 1 เอ้ย ไม่ใช่ แต่ของ GHK มันตัวล็อกลูกเลื่อนอ่ะ มันจะติด พอใส่ไปแล้วมันจะติดกับตัวโครงข้างบนอ่ะ มันจะไม่สามารถล็อกได้ ผมก็เลยทำการถอดออก แล้วใส่เข้าไป ถามว่ายิงได้ไหม ดูช่วงความสูง ลดลงมาจากเจ้า VFC นะ เจ้า VFC ค่อนข้างสูงเลย อ้าว นี่ครับ เจ้า VFC ค่อนข้างสูงเลย ลูก buffer ผมกระเด็นหายไปแล้ว แม็กตัวนี้ยิงได้ แต่ต้องถอดตัวล็อกลูกเลื่อนออก ความแรงผมไม่ได้วัดนะ ว่ามันแรงขึ้นไหม เพราะทดสอบยิงแห้งดู แต่ยิงได้ครับ ยิงได้ ลูกออก แต่ของผมที่ผมวัดความแรงไม่ได้ก็คือตัวปากแม็กข้างในมันแตกไง มันเลยเกาะลูกไม่อยู่ ยิงได้แม็ก GHK อ่ะ ประมาณนี้ แม็กที่ใช้งานได้ แล้วก็ปัญหาที่ใช้มาทั้งหมด 1 แม็กกาก แม็กค่อนข้างรั่วง่าย แล้วก็ซ่อมยาก โอริงไม่ค่อยเหมือนท้องตลาด ถ้ามีเจ้าอื่นทำแม็กขึ้นมาให้ใช้กับ Golden Eagle ได้ มันจะดีกว่านี้เลย แล้วก็ลูกเลื่อนเวลายิง อัตราการยิงมันช้า มันหน่วง แต่ใช้ของ VFC ก็พอแก้ได้ ยิงดีขึ้นกว่าเดิม แต่ระบบออโต้ก็ยังมีอยู่ดี ระบบออโต้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของ VFC ยิงได้ไหมก็ยิงได้ ยิงดีกว่าของเดิม แต่มันก็ยังดีไม่สุด ยังไม่สุดสำหรับผม ถ้าถามน่าเล่นไหม ภายในเป็นเหล็กหมดแล้ว แล้วก็แม็ก ถ้าเล่นยิง semi ไม่ซีเรียสเรื่องยิง auto เนี่ย ผมว่าก็โอเคนะ แต่แม็กขอให้เป็น gen ใหม่แล้วกัน gen เก่าพวกนี้ซ่อมค่อนข้างยากเลย ตัวนี้ยังพอซ่อมง่ายเลยแล้วก็อะไหล่ก็ยังพอมีนะอะไหล่ที่เขาขาย ตัวนี้ปืนจีนตัวนี้เขาขายกันเยอะเหมือนกันนะครับ พวกเป็นซากเป็นอะไรเงี้ย เราสามารถซื้อมาตุนได้ ส่วนแม็กถ้ามีผมว่าต้องมีสำรองหลาย ๆ อันเลย ก็คือซ่อมเปลี่ยนซ่อมเปลี่ยนซ่อมเปลี่ยนสลับอะไรกันไปมาเนี่ยแหละ ประมาณนี้ครับสำหรับมือใหม่อยากเล่นเป็นแก๊สก็ถือว่าดีเหมือนกัน มันทนแล้ว แต่ปัญหาหลักๆเลยคือที่แม็ก ส่วน auto ไม่ค่อยเสถียรอย่างที่ว่า แต่ก็ยิงได้ยิงเป็นชุดสักชุดสักสี่ห้านัดปล่อย กดค้างสี่ห้านัดปล่อยสี่ห้านัดปล่อย อย่าไปลากยาวครับลากยาวลากมันยิงไม่ได้ มันติดทันทีเลย ประมาณนี้ครับ